สวัสดีครับ กำไรหยกฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระนะครับผม เบอร์โทรติดต่อ 0929086319 นะครับ อาการกินน้ำเยอะนะครับผม เป็นไข้ กินน้ำเยอะผิดปกตินะครับผม ใส่ไปเท่าไรก็หมด ใส่ไปเท่าไรก็หมดนะครับผม เนื่องจากเขาไม่สบายนะครับผม เขาตัวร้อน ติดเชื้อภายในนะครับผม ติดเชื้อภายใน น้องๆ หลายท่านก็แชทมาถามนะครับผม อาการรักษากินน้ำเยอะนะครับ ตัวยาก็จะมีอยู่ 4 ชนิดนะครับผม สี่อย่างผสมกันนะครับผม อย่างที่หนึ่งก็จะเป็นฟ้าทะลายโจรนะครับผม ฟ้าทะลายโจร พาร์ทนะครับผม พาร์ท แล้วก็มีไวโกเต็ปนะครับผม ไวโกเต็ป แล้วก็ยูเนียนซัลฟานะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นฟ้าทะลายโจร 1 แคปซูลนะครับผม ฟ้าทะลายโจรจะเป็นแบบผงนะครับผม แบบแคปซูลนะ แบบผงแบบแคปซูล แกะเอาเฉพาะผงนะครับผม ด้านใน แล้วก็พาร์ทนะครับผม พาร์ทก็ใช้ประมาณ 1 แคปซูลนะครับผม ให้กะกะเอานะครับ เทลงไปประมาณเท่ากับตัวฟ้าทะลายโจรนะครับผม 1 แคปซูล ไวโกเต็ปก็ประมาณกะกะประมาณ 1 แคปซูลนะครับผม กะกะเอา ยูเนียนซัลฟาเนี่ยครึ่งเม็ดนะครับผม ยูเนียนซัลฟาใช้ครึ่งเม็ด หักครึ่ง แล้วก็ผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำ ผสมน้ำให้เขากินนะครับผม ผสมน้ำให้เขากิน ผสมน้ำแบบนี้นะ ผมให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ตัวนี้เป็น เขาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม ผมลองใช้หลายหลายตัวยาแล้วก็ยังไม่หาย มาเจอตัวนี้นะ มาเจอสูตรนี้ พอดีไปเจอมาใน TikTok นะครับผม ลองมาทำดูก็หายนะครับ ให้กินเมื่อวาน ผสมน้ำประมาณนี้นะผม ประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะนะครับผม ไม่ต้องเยอะ ให้เขากินเมื่อวาน ผมผสมให้เขากินเมื่อวาน เขาซัดจนเรียบเลย <laughs> กินจนหมดเมื่อวาน พอวันนี้มาหายแล้วนะครับผม ไม่กินน้ำแล้ว กินข้าวได้ปกติ ไม่กินน้ำแล้วนะครับผม เริ่มกินข้าวปกติ ย่อยปกติแล้วนะครับ ผสมน้ำประมาณนี้นะผมเนี่ย ประมาณนี้ ผมให้เขากินเมื่อวานวันเดียวนะผม ให้เขากินเมื่อวานวันเดียว เช้าเย็นนะผม พอใส่เข้าไปเขากินจนหมด เขากิน มาวันนี้ไม่กินแล้ว เดี๋ยวก็จะเอายาออกแล้วนะผม ใส่น้ำเปล่า เผื่อพี่เพื่อนๆ นะครับผม มีนักกีฬาเป็นไข้นะครับผม กินน้ำเยอะนะครับผม น้องๆ ก็แชทถาม หลายท่านแชทถามนะครับผม วิธีรักษานะครับผม วิธีรักษานักกีฬากินน้ำเยอะ เป็นไข้กินน้ำเยอะนะครับผม ไม่ค่อยกินข้าวนะครับ พอดีไปเจอมานะครับผม ไปเจอมาใน TikTok นะครับผม มีพี่ท่านหนึ่งแกสอนไว้ ก็เลยลองมาทำดู ปรากฏว่าหายนะครับผม วันเดียวหาย อีกตัวหนึ่งใช้ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ผมเป็นสองตัว อีกตัวหนึ่งใช้ตัวนี้หาย ฉีดตัวนี้นะครับ ฉีดเช้าเย็น 2 วันหาย อีกตัวหนึ่งไม่หายนะครับ อีกตัวหนึ่งมาหายสูตรนี้ สูตรที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับผม สูตรที่แชร์ไปเมื่อกี้ แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ให้เขากินเช้าเย็น ผสมให้เขากินแทนน้ำไปเลยนะครับ เช้าเย็น ผมกินวันเดียวหายเลย ส่วนผสมก็ตามที่แจ้งไปนะครับ ประมาณหนึ่งแคปซูลนี่แหละ แกะเอาเฉพาะไอ้ตัวยานะครับ แกะเอาเฉพาะตัวยาด้านใน ฟ้าทะลายโจร แกะเอาเฉพาะตัวยาด้านใน ส่วนผสมเท่าๆ กันนะครับ ส่วนผสมเท่าๆ กันสี่อย่าง ลองให้เขากินดูนะครับผม ลองหลายสูตรแล้วก็ไม่หาย มาหายสูตรนี้นะครับ มาหายสูตรนี้ ตัวโรคกับตัวยาเขาตรงกัน อาการก็ดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ